เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ราชะกะเหวิหารติ เตนะโขปนะสมเยนะอายสมา มหากัสสโป ปิปผลิคุหายังวิหารติอาพาธิโกทุกขิโต
ทาดา สวัสดีค่ะพี่ดา
โอ้ยน้องเอ็มนั่ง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 
โอ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้คิดถึงมากเลยทำไมมาช้าเงี้ย
โอ้โห เดินจงกรมอยู่ค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้จิตใจแบบ
เอา
แน่นไปหน่อยก็เลยแบบลองเดินจงกรมดู
โอ้ย สุดยอดขอบคุณมากที่มา
ยินดีค่ะ เอ่อ เอ็มสงสัยนิดนึงอะค่ะ คือปกติพี่ดาจะชวนเอ็มไป End Up แต่ว่า ชวนมาที่นี่ทำไมเหรอคะ
ชีวิตพี่แย่มากมีแต่หมอกเต็มไปหมด
หมอก
ใช่
อ๋อมัน
เรื่องเฉาโชว์อะ
อ่าค่ะ
ทัวร์ลงเต็ม
โอ้ทัวร์ลงเต็มเลย
พี่ก็เลยต้องซักฟอกตัวเองนิดหนึ่ง ที่นี่
<laughs> ด้วยวิธีการนี้อะค่ะ
ใช่